บัดสุดท้ายบ่ดอก
สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกหนองบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมื้อนี้มา ตึกแห ลงปลาครับมื้อนี้ลงปลาน้องทางบ้านบ่าวไก่ครับ มื้อนี้บัตรกล่อมๆได้พี่น้องเพิ่นว่าบัตรละ60 บาทแม่นบ่เฮียหลาน
อืม60
บัตร60 บาทนี่มากับเฮียหลานเบิ่งแหแล้วครับ แหแบบงาม
แหนาทีว่ามันสวิงนี่
แหที่ว่าสบู่มัน
มันสิได้หยังบ่นี่ <laughs> ได้อยู่ปลาตัวน้อย
ถ้าติดตามรุ่นไปนำกันครับ
ๆกินปลาน้อยฮะ
ชมบรรยากาศไปก่อนครับ นี่ร้านเฮาครับ
เตรียมเลยเด้มัน
กะมีแต่ชาวบ้านครับมื้อนี้ ชาวบ้าน เจ้าของบ้านไกลเพิ่นกะบ่ทันได้มา
เอ้าคือมีไผอยู่เหรอพุ่น
พุ่นใหญ่โลกำลังปีนขึ้นครับพุ่น แต่ว่าเพิ่นว่าค่าสุกดากขึ้นห้างเพิ่นว่าเพิ่นให้เราอยู่เด้
บ่แม่น
<laughs> เบาแววบ่เอิ้นเบาอันเหย้าบ่ไปเอา ครับพี่น้อง เพิ่น
ให้เรานอน
ใหญ่ค่ำคนรอเอ้าใหญ่ค่ำคนรอก็ได้โบแดงเว้ย ว่าทำเพิ่นนี่
มันใกล้ๆนั่นสำบายบ่สำบายนอนถ่ายเอามัน
พี่น้องครับเบิ่งความสำบายของอัน เซียนตึกแห บ่ธรรมดาครับพุ่นเฮือนพุ่นยกโป้ว่าเป็นยาปวดหาย <laughs> สาธิตตามรอบส้มครับจังน้อยเพิ่นก็เริ่ม
ลืมเอาขวดเรามาตั้งไว้ข้าง
เอาจังซั่นบ่ จังน้อยเพิ่นก็เริ่มตึกครับถ้ารุ่นเบิ่งมื้อนี้เป็นหนองธรรมชาติครับหนองบ่ได้ปล่อยปลาครับ เก็บค่าบำรุง ชาวบ้านเฮา เอาไปเฮ็ดทำบุญครับ
ๆไล่มันลงมาเนี่ย
ผืนละ60 บาทคนละ60 บาทครับ ราคากลมๆนี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่ง แต่ว่าปลาบ่อนหลายเลยครับปลาบ่อนหลาย ปลาบ่อนมีแต่ตัวงามๆอยู่ อ่ะจังถาติดตามรับชมมั้งครับ ชมบรรยากาศโดยทั่วครับพี่น้องผม กำลัง เฮ็ดห่าง เสี้ยนเฮียเพิ่นกำลังเฮ็ดห่างครับ กำลังประกอบ บ่ได้จำกัดเวลาปานใดหรอกครับบ้านเจ้าของ ง่ายๆ ถ้ากันให้กันพร้อมเบิดทุกคนพุ่นล่ะครับมันจังม่วน เอาล่ะครับพี่น้องผม เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เสี้ยนแห แหกับบ่หลายพื้นเนาะครับ เอาเอาเอาเห็นไหมเห็นไหม ทื่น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 มาฮอดพี่แล้ว วัดทื่นลงไป ฮึบ ฮึบ นี่ ทารุณทารุณแหแหลกครับทารุณกันทารุณกัน ทารุณกันครับทารุณกัน เป็นปลาธรรมชาติครับส่วนมากปลาคอปลาดุก ปลาขาวหน้าปลาเฮาอันหมู่นี่ครับเสียหลาย ได้รุ่นหรือเปล่าเนี่ยโล นั่นมันพอจะตกใจอย่าฟ้าอย่าฟ้ามันทันได้แล่น แม่นบ่ มันเป็นพงโพดเนาะ พู้นได้แล้วครับพู้น ครับ มา บาดแหแรกปลาพันได้ตื่นแห พู้นพี่น้องผม ท่านนายกกำขึ้นแล้วครับ พู้น ปลาขาวแล้ว ฮึบ สู้นะบ่นะแมว กึกกักแล้วบ่ คา คา มันต้องคาละ มันต้องคาละ มุดแล้วครับบาดนี้ ฮึบ มุดลงไปแล้ว ดำน้ำลงไปแล้ว เป็นตาคาอยู่บ่ 5 เซนนะวาด โอ้ กลุ่มจังได๋มากลุ่มคักกลุ่มแน่แท้ เฮ้ย กำขึ้นแล้วครับบาดนี้ พู้น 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 ปลาซ่อนครับ ปลาซ่อน มันเป็นบวกเด้นี่ เอาใส่ถุงโลด นั่นครับ คอแล้ว กำคอขึ้นแล้ว พู้น ได้ไปแล้วครับ นี่โลนี่เก็บเอา เก็บเอาเว้ย บ่ธรรมดา เบิ่งวัดครับ เซียนแหเฮา เซียนแหเฮา เออ ครับ ฟังทางพุ้น คุ้มแล้วครับ พู้น ปลาขาวครับ เป็นส่วนหลาย ปลาค่อ ปลาขาว ปลาธรรมชาติ ปลานา ปลาอันนี้เฮา ปลาปล่อยบ่มีครับ อีหยังก็ EM ก็ได้ น้ำคอก็ได้ ปลาก็ได้ โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา แหผู้นี้หมาน หมาน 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 ได้ฮอด EM โอ้ย หลายกาด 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 อ้าว ได้เก้งหนึ่งแล้ว เก้งก็ตัวงามอยู่ พู้น เป็นปลาน้อยครับ เป็นปลาแหถี่หลายมื้อนี้ เป็นปลาขาวน้อย เพิ่นก็ขึ้นได้เรื่อยๆ อยู่ครับ อยู่ไกลๆ แต่ว่าปลาใหญ่บ่ทันได้ขึ้นจักตัว ตัวใหญ่ๆ งามๆ ปลาบ่ได้ยอมแห ปลาใหญ่คันสิยอมก็สิเป็นปลาค่อล่ะครับ ลุ้นบาดแหใหญ่โล <laughs> บ่มีจักตัวบาดนี้ติ โอ้ย มันกุ้มคักๆ เด้นี่ พี่ก็กุ้มบ่หรืออันคุยลาม ปาดติโถ ปลาคุยลามก็ตัวงามๆ ค่า 4 เซน 5 เซนอยู่บ่จัก ปลาก็มีอยู่ครับ เพิ่นก็ได้เรื่อยๆ อยู่พี่น้องผม แต่ว่าก็ส่วนมากสิเป็นปลาขาว ปลาขาวสิหลาย ปลาค่อก็บ่ทันได้เห็นพุ้นล่ะ เป็นปลาขาวค่าแห 3 เซนครับ แห 3 เซน 4 เซน เท่านี้มันเว้ย มันไปทีบกระถือก ง่ายง่ายง่าย เอาง่าย
นี่แหละเอาปลาเนี่ยนะ
พูน ปลาเก่งนี่ตัวงาม ตื่นใหญ่ค่ำบ่ โอ้ ใหญ่ค่ำนี่เว้ย <laughs> เออ นั่น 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 <laughs> อย่าบอกซื่อๆ นะ โอ้ ห้วย บาดแหบาดนี่คุ้มอีหลีเด้นี่ เขาบ่มีแห เขาว่าเขาสิเอาสะดุ้งมาลง เขาย้านเพิ่นบ่ให้ลง เขาย้านเพิ่นบ่ให้เอาสะดุ้งลง เขาเลยบ่ได้เอามานำแล้ว คันสะดุ้งปกน้ำฟังก็สิพอได้กินอยู่ ปลาขาวเนาะ เจ้าจานเนาะ ดึกมา คันเจ้าบ่เอานั่น ดึกมาพี้นี่ นี่
บ่เอาอยู่นั่นน่ะ
โอ้ย ตัวนี้ตัวต้นปิ่งแซ่บเนาะ อาจารย์เนาะ
แซ่บดิ
มันเอาก็ดอ
ไม่อยากปลาตะเพียนนั่น
<laughs> ถิ่มปากกาปักรถแรกปลาตะเพียนรถแรก
ปลาตะเพียนมันกลางหลายเลย เอาไปซื้อ อยากได้จังซี่นั่น
เนาะ นี่ต้มใส่หน่อไม้ส้มโอ้ย
จักข้าว30ตัว
เนี่ยสิได้ยี่ดอกแล้วก็ถือ จักหน่อยน้ำแตกๆก็สิคุ้นๆมาหน่อยมันแล่นก็ได้การโดนล่ะ
คันเมื่อเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้ล่ะ
เอา
เอาเพิ่นสิมาเอาโลด
หากินดีกว่า ข้ามเจ้า
โอ้ยตัวปลาขะแยงครับพี่น้องผมพูดล่ะ
ตอนทอนเลย
ตอนซ่อนหน่อว่านปรากฏหน่อ
เขาลอยเบี้ยอยู่
พูดล่ะ ปลาค่า3 เส้น อันนี้แห2 เส้นครึ่งไม่แห3 เส้นแม่นี่
แม่นบ่
แต่ว่า กล้วยเท่ๆอันนั้นปลาขะแยงอันนี้เงียงมัน
แหลมมันยังนะ
แหลมปานหยังปานคนหมิ่น อุ้ยพูดละตัว ต้มใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องผม
พี่กายมีหลายบ่อน
ใส่
ตึกสะดุ้ง
ได้แน่อยู่ เนี่ยเขาก็ย่อ มันซื้อๆนี่เขาว่าเก็บตก
ผมอยู่ใส่
พอได้กินอยู่
กายกูก็ได้อยู่มั้ง
แนวใดละบาดนี่
วันตะเกียงมา
มองหันแหบ่ฮอดติล่ะ
กูก็ได้ปลาสลิดบ่อย
เฮ้อบาดนี่ได้ของแปรบาดดิ
ปลาเปบาท
เฮือนปลาสลิด
ปลายังเอาวะ
สลิดก็เอา ปลาสลิดกับกระเดือดออกมานำกันบ่
ตัวใหญ่เทปลาสลิดของมันตัวใหญ่
พูนนั่น
ง่าย
เฮ็ดด้วยตี้ เฮ็ดด้วยตี้ ถือว่ามาชมบรรยากาศกับบ่าวไก่ครับแต่ว่าก็ได้กันสุคนอยู่ครับปลาขาว เบิ่งบ่าวไก่เบิ่งในสายตาก็คิดว่าได้พูละกิโล2 กิโลอยู่ครับปลาขาว ปลากุยล่าม ปลาเก่ง ปลากระไทยครับเป็นปลาขาว ธรรมชาติเฮา ปิ้งมันๆแซ่บๆพี่น้องผมลาบก็แซ่บเด้ครับ ในวัดเวทยังเที่ยวเล่นแต่น้ำ ปลากลุ่มเราครับ ปลากลุ่มเรามีตัวใหญ่ครับ แหเรา ตอนซ่อนตัวปลา
หมกหน่อยเลย
เมืองปลากระไทยแล้วครับพี่น้องผมเป็นตะกินพี่น้องผมพูดล่ะ
อีหลี
เฮ้ยเป็นตลาดแซ่บเนาะ
โอ้โหปลาธรรมศาสตร์เด้นี่
รุ่นบุ้ยนั่นคือแล้วบานคือแล้ว มันสิไปไสบาทนี่มาที่โถ หันหลังใส่กันเอามาแท็กทีมกันดีใช่ไหมโอ้ย ใส่แล้วเราคือบ่ลงมาเปียกน้ำโอ้ยบ่ถือลักษณะแล้วเฮ็ดแนวนี่ โอ้ยเว้ย ปลาขึ้นอยู่นี่หลายครับพี่น้อง บอกลาวมาใส่แหพุ้นล่ะ เพิ่นพากันปลดเอาปลา โอ้ บาดนี้สองแหสองผืนมันสิพอกิโลอยู่บ่ ถิ่มทุนไว้แหน่ มันไหลถิ่ม มันไหลละหรือเฮียเจ้านั่น น้ำลามัน เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มกำปลาค่อขึ้นแล้วบาดนี้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เอาดีๆ
พี่บนกับใจหมอเวิร์ดอยู่หั่น ไปฟังเทศน์เด้ มันโดน